วันนี้จะมาสอนวิธีการทำสไลม์นะ จาก น้ำยาทำสไลม์ที่เราทำไปคลิปที่แล้วนะ ไปดูวิธีทำได้ที่คลิปที่แล้วเลยนะ โอเคเราก็ จะมาแนะอุปกรณ์กันก่อนนะ ก่อนก็จะมีชามผสม ที่คนแล้วก็ ติดมาด้วย กาว กาวเป็นกาวน้ำใสหรือกาวลาเท็กซ์ก็ได้นะ แล้วก็ภาชนะที่เก็บ โอเค เราก็มาเริ่มทำกันเลย อย่างแรกนะ ให้เราใส่กาวลงไปตามที่ต้องการเลย ต้องการเท่าไหร่ก็ใส่ไปเท่านั้นนะ ออกช้า สมมติต้องการเท่านี้ก็ใส่ไปเท่านี้เลย ก็เก็บ ปิดฝากาวให้แน่น แล้วก็ ใส่น้ำก่อน น้ำนี่จะใส่ ประมาณ ครึ่งของกาวที่เราใส่นะ ก็ประมาณนี้ตวงมาแล้ว แล้วก็คนให้เข้ากันนะ กาวกับน้ำต้องคนให้เข้ากันก่อน อาจจะนานหน่อยนะ เพราะว่ามันเนื้อมันไม่เท่ากัน ความหนาแน่นมันไม่เท่ากัน แล้วก็ขอตัวไปคนก่อนนะ เดี๋ยวคนเสร็จแล้วจะกลับมาสอนต่อ ร้อยแล้วนะ กาวกับน้ำก็เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันก็จะได้เนื้อประมาณนี้ นี่ อาจจะเหนียวเหนียวอยู่หน่อยนะ เราก็มาใส่น้ำยาทำสไลม์กันเลย ใส่ทีละนิดเดียวนะ เอาช้อนตัก นี่ใส่ประมาณนี้ทีละนิด ไม่ถึงหนึ่งช้อน แล้วก็คน มันก็เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะ ถ้าคิดว่ายังไม่พอก็ใส่อีกนะ แล้วก็คนอีกเลย ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ มันก็จะออกมาเป็นสไลม์นิ่มๆ ได้แบบนี้นะ เรามาลองจิ้มกัน นิ่มมาก สีมันจะออกมุกๆหน่อยนะ ถ้าอยากให้เงาก็เติมสี สีแบบแบบลงไป สีเทา สีเทาแบบแบบอย่างเงี้ย สีโปสเตอร์อะ นี่ขอลาไปก่อนนะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย